เอาละครับมาเดี๋ยวเรามาต่อกันด่านนี้ด่านใหม่ด่านพึ่งนะฮะณจุดๆนี้ผมอยู่กับสตีฟกากากนี่ว่าโอ้ชิบหาย <laughs> อยู่กับคนกากนะรอบนี้มาโซโล่เดี่ยวครับ น้องภูมิไม่เล่นด้วยนะณจุดๆนี้นะ โอ้โหชิบหายแล้วลืมไปว่าไม่ได้ของนี่หว่า เปิดกล่องสิครับโอ้โหสตีฟเอาไปหมดเลยนะ ขอบคุณสวรรค์ เอาไปหมดเลยสตีฟเอ้ยมีอะไรดีบ้างเนี่ย ฮะไม่มีเกาะเลยสตีฟมึงเอาไปหมดแล้วนะโอ้ โห ถ้างั้นมึงบวกเลยสตีฟ สตีฟ what the fuck มากเอาไปอ่ะ ท่านมึงบวกเลยอ่ะสตีฟอ่ะเอาไปไม่มีอะไรแล้วอ่ะไปบวกมันดิไปบวกมันไปบวกมันใช้เดียวเลยพวก จะเกาะกับเขาบ้างไหมเนี่ย เฮ้ยอย่างน้อยเอาขวานไหมเดี๋ยวเอาขวานเอาขวานเอาขวานเอาดาบมาขอบคุณ ขอบคุณไปได้แล้วไปกันได้แล้ว โอ้โหเขาจ้องเขานี่จ้องเลยนะ ไปต่อไปพวกไม่มีบล็อกไงไม่มีบล็อกไงเอาบล็อกมาเดี๋ยว โอ้โหโอ้ยสตีฟเราเพิ่งเห็นใจนายเนี่ยนายนี่มันดีมากเลยไม่เหมือนคนอื่นนะ สตีฟเป็นคนดีมากครับสตีฟ ผู้ใจดีนะฮะ โอเคไปพวกไปเร็ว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 จะยิงอะไรกันไปโลดสตีฟ ต้องยิงซี่ โอ้โหเขากลับมาว่าเขากลับมาแต่กลับมาโดนบวกเลยจ้ะ สตีฟว่าจังไดพวก คิดว่าเราจะชนะไหมสตีฟ <laughs> นายคิดว่าเราจะชนะไหมโอ้โหโดนเฉยว่ะสตีฟจัด KFC <laughs> KFC หนึ่งชุด โอ้โหไม่เขาโหดอย่างนี้สตีฟเป็นยังไงดี สตีฟนายเอาเกาะเราไปหมดเลยไหม เฮ้ยเดี๋ยวสตีฟมันไม่ใช่ทีมกันให้มันฆ่ากันก่อน สตีฟใจเย็นสิ โอ้โห โอ้โหโอ้โหสตีฟโคตรแม่นน่ะโอ้โหผมดูถูกสตีฟเกินไปแล้วเนี่ย เฮ้ยสตีฟอยู่ไหนสตีฟช่วยกูด้วย สตีฟเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะสตีฟแป๊บนึง เก็บของก่อนอ๋อ โอ้โหสตีฟ โดนฆ่าหรือเปล่าวะนั่นไง สตีฟกู สตีฟบอกไม่ช่วยกูเลยนะ โอ้สตีฟใจเย็นพวก สตีฟโอ้โหไอ้นี่ใช่ไหมไอ้นี่ใช่ไหมโอ้โหสตีฟ RIP ให้สตีฟด้วยครับผมนะจุดนี้ ไม่น่าเลยเพื่อนรักของเราต้องตาย ไม่สตีฟเราขอโทษที่เราไม่ได้ช่วยนายนะเพื่อน I'm sorry so much สตีฟ RIP ให้สตีฟเลยครับ I'm sorry Steve I'm sorry <laughs> I'm sorry <laughs> SORRY sorry Steve I'm sorry so much I'm sorry so much guys ไอ้นี่เอาไหมล่ะหืมหืมหืมเหลือ13นะ13นะเอาดิ ยังไงล่ะยังไงล่ะยังไงล่ะเอาไหมล่ะสองลุมหนึ่งสองลุมหนึ่งหนึ่งลุมสองนะว่าไงหนึ่งลุมสองนะบอกเลยเออนี่ไงเป็นยังไงเล่าหนึ่งลุมสองนะบอกเลย จุบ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  โอ้ โอ้ protect 3เลยเว้ยหมวกเนี่ย อุ้ยกางเกงเพชรนะจ๊ะขอบคุณที่เอามาส่งครับ อยู่ไหนอยู่ไหนกางเกงเพชรเออเก็บมาใส่เข้าไปสิครับรออะไรนี่ โอเคผมคิดว่า I ready to go แล้วพร้อมที่จะไปต่อ แล้วมันเหลือใครเหลือ2คนอยู่คนละทีมขอบคุณนึกว่าจะอยู่ทีมเดียวกันนะ เดี๋ยวนะ ฮะ player left 3คน player เหลือ3คนแต่ว่าเหลืออีก2ทีมขอบคุณอยู่ทีมเดียวกันพระเจ้าช่วยไอ้พวกบ้านี้อยู่ทีมเดียวกันจังดอยหายไปเลยคนหนึ่งเฮ้ยอย่าลุมอย่าลุมถ้าแน่จริงอย่าลุมปะโถเอ้ยอย่าลุมดิอย่าลุมดิ ไอ้พวกนี้ รู้เลยว่ามันอยู่ไหน นึกว่ามันจะคนละทีมกันนะผมดูไปดูมาแล้วโอ้โหทีมเดียวกันนี่ฝ่า GG บอกเลย เดี๋ยวนะ เผื่อผมจะได้เปรียบมันบ้าง โอเคโอเคผมว่าผมได้เปรียบแน่นอน sharp 2เป็น sharp 3โอ้โหมาเลยคราวนี้มึงเอ้ยเกาะเพชรทั้งตัวยังไม่กลัวนะบอกเลยนะ โอเคเอายังไงดีเอายังไงดีมันมาไหมมันไม่มาครับเพราะฉะนั้นเปิดกล่องสิครับรออะไรนี่ Fire Aspect ไม่เอาแต่เก็บมาก่อน <laughs> ไม่เอาแล้วเก็บมาด้วยนะ โอเคยา speed ก็มาครับผมเอาเอ้ยเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะจังไดจังได ไหนอีกคนว่ามา ไหนอีกคนโอ้โหหรือจะเอาเลือด15เท่ากันอ่ะแฟร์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 ชงกาแฟให้หน่อยสักหนึ่งแก้วชูซับเนี่ยสามไม่ได้หรอกบอกเลยนี่ไงเรา ดาบแรงมาก <laughs> Attack Damage 9โอ้โห GG ครับผม ไม่สตีฟยังคิดถึงสตีฟอยู่เลยนะเนี่ย เสียใจมาก